สวัสดีค่ะคุณหญิงป้า สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายแล้วอีหนูนี่น่าตีที่สุดเลย คนนี่นี่นี่เราทั้งสองคนอ่ะคือแบบว่าเป็นพวกไฮโซ
ทำไมคะคุณหญิงป้า อ๋อใช่
หนูจะมาสวงสวัสดีอะไรเงี้ยไม่ได้นะเกลียด
อ้าวแล้วคุณหนูจะทำยังไงอะคะ
ต้องทำแบบฝาหลังอะที่ฝาหลังเขาทำกันนะ
เฮ้ยได้ค่ะ
เอ อเรียกอะไรนะเช็คอะไรนะเช็คบิลอ๋อไม่
shake hand shake hand เช็คเป็นอืมเหมือนเสย
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเช็ค
shake hand อะจุ๊บว้าอะ
อ่ะ
shake hand อ่า
เอาแม่มา
เอาไหม อ่า
ไอ้หนูนี่เดี๋ยว
เอ่ออันอันนี้อันนี้คืออะไรคะคุณหญิงป้า
ตีนแบบนี้
โอ้โห คุณหญิง
ฮะ
เล็บขบเหมือนกันนะเราเนี่ย
ได้ได้ค่ะคุณหญิงป้า
คุณแม่
เช็คแหง
shake hand
สุดเลยลูก
อาตาคุณหญิงป้าแล้วกัน
โอ้โห ถุงเท้ากำลังแฉะเลยอ่ะ
เดี๋ยวถอดให้ด้วยค่ะ
ถอดด้วยเหรอ
ถอดด้วยค่ะ
อืมได้เลยอีหนูอ่ะ
นี่ประเพณีที่ไหนเนี่ย
อีหนูอีหนู
เป็นยังไงคะ
เป็นไงบ้าง
โอ้โห เป็นไงคะคุณหญิงป้า
โอ้ยแม่สบายดีลูกไม่ได้ลำบากลำบน
คุณป้าสวยขึ้นนะคะ
จริงป่ะแหมต้องไปเออ
สวยขึ้นมากเลยไปฉีดหน้ามาดิไปฉีดหน้ามาดิ
ให้มันตอแหล
เป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้เป็นไงอะ
โอ้โหเขาด่าเขาไม่เรียกไม่หยุดเลย
ก็ดีนะก็ดีอยู่แต่ว่าช่วงเนี้ยหนูว่าคือมันโสดไงคุณหญิงป้า
โอ้
ก็ไม่มีคู่ครอง
ย เดี๋ยวก็มีคู่ของไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงได้ไงบ้าง
อะทำไมอะคุณหญิงป้าคุณเถียงให้คุณพี่เลยนะจะมาพูดเรื่องอะไรมาสอนหนูสักอย่าง
เออ เออ อ๋อ
ไม่ใครจอกันยังไง
ขอโทษค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง
กูจำเป็นต้องลงทุนขนาดนี้ไหมเนี่ย
ไอ้หนู
คุณแม่ นี่คุณแม่ไปติดประเพณีมาจาก
พี่ไพรัตเขายืนอยู่นะทำให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวเขาไม่รักหรอก
ใครเนี่ย
หนึ่งตัว
โอ้ยเอาไว้ไปซื้อยาหอมค่ะแม่เนี่ยลงทุนเพื่อคณะนี้เต็มที่
มานี่ลูกมาข้างพ่อลูกมาข้างพ่อนี่
ลงทุนเพื่อลูกเต็มที่เลยนะลูกนะโนเอ้ย
คุณแม่อย่าทำแบบนี้มากนะ
ฮะ
คุณแม่เนี่ย
ทำไม ทำไมล่ะลูก
ขาแข้งเรี่ยวแรงไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
ว้าย
คุณแม่ไปกิ้งแบบนี้
อย่าไปพูดอย่างนั้นหยาบคายพูดก็งอแงแก่
คุณหญิง
ว่ายังไงคะ
ได้ข่าวว่าเลิกกับผัวแล้วนี่
เอาเรื่องจริงหรือในเรื่อง
คุณหญิงป้ามีปมนะคุณหญิงป้ามีปมอยู่นะ คุณหญิงป้าดูมีปมนะ
เออทั้งนอกเรื่องในเรื่องแหละ
อย่าอย่าให้รู้นะว่าอยากขับรถคนเดียวอ่ะ
ไอเราไอเราก็รู้จักกันมานาน
ไม่มี ยังไงคะคุณ
คุณหญิง
ว่าไงคะ
เข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน
ก็นึกว่าจะแบบชอบเขามาก
คือแบบว่าเนี่ยเวลามันก็ครบกำหนดแล้ว
ค่ะ
ที่เราให้สัญญากันเข้าไว้
ค่ะ
ว่าไพรัตกับลูกสาวฉันจะแต่งงานกัน
ค่ะ
หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด บิดเบี้ยว ต้องยึดทรัพย์ทั้งหมด
อีฉันรู้ค่ะฉันไม่ขึ้นใจ เพราะฉะนั้นแล้วเราสองคนจะไม่ผิดสัญญาเด็ดขาดนี่เขาบอกว่าคนรวยเนี่ยได้กันก็ยิ่งรวย ไม่ต้องห่วงค่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันเจ็ดวัน เดี๋ยวอีฉันเตรียมตัวจัดงานเลย
ตกลง ให้เด็กเขารู้จักกันซะหน่อย
เอาได้ได้ได้อุ๊ยตายแล้วอะไรแล้วลูก
นี่ปรึกษาไทยรัฐก่อนเลย
แม่ก็ลืมไปเลยนี่นี่นี่โสระยาแม่นะมันหมายเอาไว้ให้หนูไอ้หนู อย่าลืมคำที่แม่บอกเรา.